ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงอาทิตย์นี้พิเศษมากๆเพราะว่าเบลเนี่ยจะขอมาดูเองเลยอาแต้มทิ้งหนูไปหลายอาทิตย์แอบไปดูนกมา
ใครทิ้งใครใครทิ้งใครใครทิ้งใครเธอพูดดีๆ
หนูทิ้งอาแต้มหรือเปล่าไม่น่าเชื่อ
เธอทิ้งฉันนั่นแหละ
อะล่ะวันนี้พามาดูอะไรคะคุณประทีป
บ้านคุณประทีป บ้านคุณประทีปนี่คื
เขามีอะไรดีคะอาแต้ม
ออาแต้มเนี่ยนะเมื่อก่อนก็เลี้ยงนกชนิดนี้แหละที่ได้ยินเสียงเนี่ย
ค่ะ เห็นนี่เลยใช่ไหม
นกกางเขนดง
โอ้โห
ก็รู้จักคุณประทีป
ค่ะ
ให้คุณประทีปบอกโอ้ยบ้านผมมันมีเยอะแยะไปหมด20-10 ตัว
โอ้โห
เป็นกางเขนดงใต้ซึ่งเสียงร้องดีมากเพราะมาก
ใช่
พี่ก็บอกงั้นอาก็บอกถ้างั้นทางรายการจะมาขอถ่ายทำให้รู้จักนกกางเขนดงมากขึ้นกว่าเดิมได้ไหมเพราะเป็นนกไทยตัวนี้เป็นนกไทยที่ค่อนข้างจะเป็นสัตว์สงวน
อ๋อค่ะ อืม อื
แล้วก็จะกำลังจะเริ่มค่อยๆจะสูญพันธุ์เนื่องจากคนจับจากในป่ามาเยอะ
ม อืม อื
วันนี้ก็มากระจ่างกันเลยว่าถ้าเราจะเพาะเลี้ยงนกกางเขนดงด้วยตัวเอง
ม ใช่ ถูกต้อง
โดยไม่ต้องไปจับในป่าทำยังไง
ค่ะ หนูอยากรู้มากๆค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยนะคะรู้จักแต่กางเขนธรรมดากางเขนดงยังไม่รู้จักเลย
ดีแล้ว รู้จักกางแขน
กางแขนก็รู้จัก
รู้จักกางแขนแล้วก็กางเขน
ก็ดีเลยค่ะเพราะว่าเบลเนี่ยนะคะทราบแต่กางเขนธรรมดากางเขนดงเนี่ยยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอาแต้มค่ะ
วันนี้จะได้รู้
โอเค
กางแขนยังไงกางเขนยังไงกางเขนบ้านกางเขนดงเป็นยังไง
โอ้โหเพียบเลยนะวันนี้นะงั้นอย่ารอช้าเข้าไปคุยกับเขาด้านในดีกว่าตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเบลสวัสดีครับคุณประทีปน้องคุณภูวันนี้เบล
มาแล้ว
เราโชคดีที่ได้เบลมาร่วมรายการในวันนี้หายไปไหนมา
ใช่แล้ว หายไปไหนมาหนูแอบไปหาสุนัขไปหาอย่างอื่นค่ะเพราะว่าวันนี้หนูทราบมาว่ามีนกที่ต้องบอกว่าเป็นพันธุ์ที่เมืองไทยเนี่ยหายากเหมือนกันเลี้ยงยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีความสุข คืออย่างนี้เราจะพูดถึงนกกางเขนดงซึ่ง เรามีเจ้าพ่อกางเขนดงอยู่สองคน
จริงหรือเปล่าคะ
คุณภูกับคุณประทีป
นี่ โอ้โหสวัสดี
วันนี้มาบ้านคุณประทีปสวัสดีก็สวัสดีกันใหม่สวัสดีอีกรอบหนึ่งต้องแนะนำคุณประทีปนี่เป็นเจ้าพ่อเลยเป็นนักเลี้ยงนกที่มือฉกาจคนหนึ่งของเมืองไทย
อีกรอบหนึ่งดีกว่าโอ้โห เป็นเจ้าพ่อเลย ใช่ไหมคะ นี่
นี่คือเจ้าพ่อ
ค่ะ
นกกางเขนดงโดยเฉพาะเลย
ได้ข่าวว่าเขามีฉายานะคะคนนี้
ชื่อ
บินลาตรังครับ
บินหลังรังนี
บิลาตรังนะครับเราจะเจอบิลาตรังกับคุณประทีป
่ ใช่แล้วค่ะ
คุณประทีปนี่มีนกประมาณ20กว่าตัวเฉพาะกางเขนดงแล้วก็เพาะพันธุ์ด้วย
นี่
และต้นตำรับคือ
อ๋อฮะ
นี่คุณภู
คุณมาที่คุณภูเลย
อาศัยคำแนะนำนิดหน่อยครับ
เน
เหรอ่ เราเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าว่า
ไม่แต่หนูทราบมานะคะว่าจริงๆแล้วหนูเนี่ยเคยได้ยินมาแต่ชื่อของนกกางเขนธรรมดาแต่กางเขนดงนี่มันเป็นยังไงอะคะเดี๋ยวใครจะตอบ
มันมีกางเขนบ้านกับกางเขนดงเนี่ยที่รู้กางเขนบ้านรู้สึกคุณประทีปมีตัวนี้
ใช่ เป็นแบบนี้เลย
เป็นตัวขาวดำ
บ้านใต้ฮะ
อืม
แต่ถ้ากางเขนดงจะเป็น โน่นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลแล้วอย่างนี้
สีตัวกางเขนดงเป็นยังไง
ความแตกต่างเป็นยังไงคะ
กางเขนดงก็จะ เป็นสีน้ำตาลดำฮะแล้วก็หางจะยาวกว่ากางเขนบ้าน ส่วนกางเขนบ้านนี่จะเป็นสีดำขาว
อ๋อ อื
ครับผม
มตัวจะเล็กกว่าด้วย
แล้วข้อแตกต่างคืออะไร
แต่เห็นทั่วไปตามบ้านเราก็มีเยอะครับ
ข้อแตกต่างคืออะไร
อืม
ข้อแตกต่างเหรอครับอ่ะคุณ
คุณภู
จริงๆแล้วนกกางเขนบ้านเหมือนว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของนกกางเขนบ้านฮะ
ค่ะ
จะอาศัยตามป่าเป็นทุ่งละเมาะเป็นส่วนใหญ่เป็นป่าโล่งแจ้งฮะแต่กางเขนดงเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในป่าทึบดังนั้นสีของสีสันของบนร่างกายของบนตัวของเขาสีขนนี่จะต้องแตกต่างด้วยเพื่อให้กลืนกับ
อื มค่ะ อ๋อ
อืม
ธรรมชาติ
อ
อืม
นะฮะเหมือนกางเขนดงเนี่ยเขามีขนสีดำแล้วก็สีน้ำตาลให้ใกล้เคียงกับใบไม้ที่เขา
๋อ ค่ะ
ใบไม้ที่ร่วงบนพื้น
อื
นะฮะเพื่อให้เขาหากินได้และพรางศัตรูได้
ม อื
นะครับแต่กางเขนบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ในที่โล่งแจ้งก็ต้องใส่อาศัยสีดำสีขาวเพื่อเป็น
มอืมอืม อืม อ๋
คือกางเขน
สัญลักษณ์
อ
บ้านเนี่ยกรุงเทพก็มี
ค่ะ กรุงเทพก็มี
ใช่ครับ
ทุกจังหวัดของเมืองไทยจะมีกางเขนบ้านแต่กางเขนดงเนี่ยจะมีเฉพาะถิ่นเฉพาะที่
ใช่ อู้
ต้อง
ที่ไหนคะที่มีแบบว่ากางเขนดงเป็นส่วนใหญ่เลย
ก็เหมือนอย่างที่บอกตอนแรกว่ากางเขนดงก็จะอยู่ในป่า
ในป่าเลยอื
ครับในป่าก็คือในป่าที่เป็นป่าดิบชื้น
ม ค่ะ
ป่าที่มีลำธารมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติค่อนข้างสูง
อือหือ
ก็คือเขาอาศัยกินแมลงฮะ
ค่ะ
ก็กินแมลงพวกแมลงตัวเล็กๆสัตว์เคลื่อนไหวที่อยู่บนพื้นดินนะครับ
ค่ะ อ๋อ
หรืออาศัยอยู่ใกล้ๆกับลำธารใกล้ๆกับอะไรเงี้ยฮะ
แหล่งน้ำ
ก็สรุปว่าอยู่แถวภาคเหนือมีป่าเยอะ
อืม อ่ามีป่า
อ่า
ถูกไหม
เยอะใช่
ครับครับ
ภาคเหนือใช่ไหมพี่
ใช่
ภาคเหนือมีเยอะไหมมีเยอะเมืองกาญเพชรบูรณ์
มีเยอะ
อือหือ
เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนอะไร
คือเยอะเลย
ที่อยู่ในป่าจะมีเยอะมาก
ทุกที่ที่มีป่าครับ
ถูกใช่ครับ
แต่อย่างนี้ถ้า
ใต้ก็ต้องมีใช่ไหม
มีครับ
ใช่
ใต้ก็มีแถวไหนแถวนราธิวาสปัตตานี
ก็ไล่ตั้งแต่ประจวบลงไปถึง
ประจวบ
มีหมด
ถึงมี
นราธิวาสเลยครับ
เลย
หมดเลย
ต้องถามดีกว่าว่าทำไมถึงหลงรักในนกกางเขนดงอะคะมีความพิเศษยังไงคะในการที่แบบอุ้ยชื่นชอบจังเลย
พูดถึงนกกางเขนดงเป็นนกที่จัดว่าเป็นนกเสียงเป็นนกเพลงที่
อืม
ในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆ
1 ใน 5ของ
ครับผม
เสียงจะไพเราะ
นกร้องบ้านเรา
ใช่ครับเสียงร้อง
มากอ๋อ
มันจะมีอะไรปลอดจุกใช่ไหม
ปลอดจุก
ค่ะ
ปลอดแม่ทะ
ปลอดแม่ทะ
อืม
กางเขนดง
กางเขนดง
ซอฮู
ซอฮ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน่าจะเป็น
ู ไม่รู้ละ
เขียวก้านตองใหญ่ครับ
เขียวกั้นตองใหญ่อ๋
อ๋อคือจะมีเสียงที่
มี5 ชนิดครับ
อ
เพราะอืม
แต่ที่ระดับหนึ่งคือปลอดแม่ทะหรือว่ากางเขนดงแต่ถ้าผมชอบกางเขนดงมากกว่า
อืม
ถ้าอันดับหนึ่งในความนิยมน่าจะเป็นปลอดจุกครับ
ปลอดจุกอ๋อปลอดจุก
ครับผมเพราะมันมีการแข่งขันมี
อืมอืม
อ๋
การ
อืม
ครับผมมันมีการ
แต่
อ
แข่งขันมันท้าทาย
มันคือลักษณะนกแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างที่แตกต่างกันลักษณะเด่นที่แตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ อย่างนี้พี่ทั้งสองคนเริ่มเลี้ยงมานานหรือยังคะทำไมถึงสนใจเรื่องของการเลี้ยงนกล่ะคะ
ผมเริ่มแรกก็เลี้ยงมาเมื่ออยู่ประมาณม.5 ม.6
โอ้โห
ไปเที่ยว
นานมาก
นานมากค่ะ
ป่าฮะประมาณ20 กว่าปีมาแล้ว <laughs> ไม่อยากบอกอายุด้วย
อย่าบอกอายุไม่ดีไม่ดี
ตอนนี้ถ้า20 กว่าปีตอนนี้เกิด40 กว่า
อ่าไม่เยอะไม่เยอะ
ดาวนะ
แล้วนะฮะก็คือเริ่มเลี้ยงแล้วไปเที่ยวป่ามา
ค่ะ
แล้วก็ไปดูเขาต่อนกในป่านะ
อื
ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมนกชนิดนี้มันร้องเพราะดีแล้วมันกิน
ม
อืมอืมอืม
อะไร ลุงก็เลยให้มาเลี้ยง
ค่ะ
อืม
เริ่มชอบเลยก็เริ่มชอบแล้ว พอดีมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเอานกของผมเนี่ยไปเที่ยวป่า
ค่ะ
แล้วไปถึงในป่าเนี่ยมันมีแต่ตัวเมียมาลุมตัวผู้ของผมเลย
โอ้แสดงว่าหล่อ
อ๋อค่
ไม่ใช่
แสดงว่านกมันตัวนี้มันหล่อ
ะ
<laughs> ครับผมเป็นเพราะว่า
อืม
ในป่านั้นอ่ะไม่มีนกตัวผู้นกตัวผู้โดน
โดนจับไปหมด
ต่อมาขายหมด
อ
แล้ว
ใช่ครับผม
ืม
ก็เลยมีความคิดเริ่มว่าเฮ้ยทำยังไงถึงให้นกกางเขนดงมันอยู่ในป่าไม่ให้ตัวเมียมันต้องมาลุมตัวผู้ตัวเดียวอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
คืออย่างนี้น้องเบลอย่างนี้คือไอ้นกตัวผู้เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นิสัยมันคือต่อสู้ที่เขาจะจับนกมาได้เขาต้องเอานกตัวผู้อีกตัวเป็นนกต่อที่เชื่องแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
เอาไปล่อในป่าเอาไปแขวนมันก็ร้องร้องดังไอ้นกตัวผู้ตื่นมาก็
อ่าฮะ ก็ออกมาเลยอืม
หวงถิ่นมาตี ก็มีตะข่ายตะบบปั๊บจับไป
ค่ะ
ใช่
เลยจนเกลี้ยง
ใช่
อืม
ป่าเลยนกตัวเมีย
แล้วแบบนี้วิธีการนำมาเลี้ยงล่ะคะต้องทำแบบนี้หรือเปล่าคะเอานกต่อไปล่อหรือเปล่าเอ่ยปัจจุบันนี้
สมัยก่อนเนี่ยใช่
ในประมาณ
สมัยก่อนใช่
กว่าจะได้นกมาแต่ละตัวจะเอานกไปเอาไปต่อใช่ไหม
อ๋อฮะ
ครับไปต่อ
อ๋อ
แล้วได้มาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะตาย
อืม
เพราะอะไรฮะอันนี้ที่มันตายเนี่ย
เลี้ยงไม่เป็นหรือเปล่า
คือเวลาไปต่อจากป่าเนี่ยอย่าลืมว่าในกระบวนการต่อเนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยไม่ได้เป็นคนต่อ
ค่ะ
ประทีปเป็นคนซื้อฮะประทีปเป็น
นะฮะ
อ๋อ
คนซื้อ
คนนี้นี่เองค่ะตัวอยู่นานแล้วนะคะ
คนนี้เป็นคนซื้อคนนี้คนซื้อ
คือมันจะเกิดความบอบช้ำด้วยนะสำหรับนกเวลาที่ว่าไปถูกต่อมาจากป่า
ใช่ประสบการณ์ฮะ
ค่ะ
บางทีถูกเคลื่อนย้ายขนส่งมาจาก
ประสบการณ์
อ๋อ
การอดอาหารการอะไร
ระยะทางไกล
เครียด
อืม
ๆและนกกางเขนดง
ใช
มัน
เนี่ย
่
จะเครียดด้วย
ถ้าอาหารที่เขาไม่สามารถกินได้เขายอมอดตายนะครับ
โอ
ใช่
เพ้ราะฉะนั้นนกก็อดตายกันเยอะสิที่เขาซื้อมาเนี่ย
เยอะครับ ที่คุณเห็นนกที่จตุจักร10 ตัวเนี่ย ผมกล้าพูดเลยได้ว่า
รอดน้อยมาก
ถ้าคนที่ซื้อไปเนี่ย9 ตัวคือตาย
โอ้โห
รอดน้อยมากเพราะว่า
งั้น
รอดน้อยมากครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมไหมล่ะว่า
ใช่
ไม่แนะนำเลยนะครับไม่แนะนำ
ไม่ควรจะซื้อนก
อีกอย่าง
ที
อืม
คือ่นกป่าพวกนี้
จะตัวจักเป็นนกป่าเข้ามาไม่ควรเลย
อืมใช่ใช่
แล้วอย่างนกป่าพวกนี้ถ้าเราเห็นว่า เขาบอกกินหนอนกับมือนะจริงๆแล้วนกพวกนี้เวลามันหิวนะ
อืม ค่ะ
ทำอะไรได้ทั้งนั้นกล้ามาก
ค่ะ
กล้าที่กินหนอนกับมือแต่เราพอมาเลี้ยงสักอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยทำไมอยู่ๆตายเพราะเขาผอมไหมฮะคือเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเขาผอมขนาดไหน
อืม อ๋อ
มันมี
เพราะ
อืม
ขนปิดอยู่ไงเบล
มีขนปิดอยู่
ขนปิดอยู่
ขนนกมันเยอะทำให้การผอมของนกจะไม่รู้
อืม อืม
ใช่ เนี่ย
อืม
คือนกส่วนใหญ่ที่มาจากป่าจะตายในช่วงขั้นตอนนี้ฮะในช่วงขั้นตอนการขนย้ายแล้วก็
อืม ค่ะ
ช่วงที่2คือการฝึกให้กินอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารเม็ด
อ๋อ
ซึ่งนกไม่ชินกับอาหารที่อยู่นิ่งๆอยู่แล้วเขาเคยชินกับอาหารที่มันเคลื่อนไหวได้ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยอะไรตัวเล็กครับผม
ค่ะ อื มอืมอืม
คุณผู้ชมต้องทราบกันว่าสองคนนี้เขาเริ่มเพาะนก
แบ่งปันได้ฮะ
อืม
เขาสามารถเพาะได้ปีเนี่ยสักกี่ตัวไม่อยากจะคุย50ตัวได้ไหม
ตัวคะ
จริงๆแล้วเพาะนกกางเขนดงต้องบอกว่ากางเขนดงเนี่ยในธรรมชาติจริงๆเขาไข่ปีละ2 ครั้ง
โอ้
ปีหนึ่งก็คือแค่2 คอกในช่วงฤดู
ค่ะ
ผสมพันธุ์ของเขาคือช่วงประมาณช่วงหลังตรุษจีนก็คือเริ่มเข้าหน้าแล้ง
มีนา
แจกอ่างเปาแล้วก็เริ่มผสมพันธุ์
ครับ ครับเริ่มเลยแล้วก็หลังจากนั้นอีกทีก็คือช่วงออกพรรษาเขาจะเริ่มหมดฤดูผสมพันธุ์
อืม
อ๋อ
แล้วคือเขานับตามจันทรคติผมไม่สามารถบอกได้ว่าเดือนนี้เดือน
โอเค
ตอนไหน
นี้นะฮะ
โอเค
ยังไง
เพราะนกเขาจะรู้ตามเทศกาลของ
ก่อนเข้าพรรษาจะเลิกช่วงตรุษจีนถึงเข้าพรรษา
อ๋อ ค่ะ อ่า
ครับ
อ่าเตรียมเลย
ระยะ
ผมออก
เตรียม
นี้
พรรษาฮะช่วงออกพรรษา
รอเตรียมรอ
ระยะเพาะพันธุ์
ครับผมใช่ใช่
เรื่องจริงฮะเรื่องจริง
แต่ถ้าอยู่กับคุณภู
อยู่กับพี่ภูล่ะคะเป็นยังไงเอ่ย
ครับ ปีนี้นกหนึ่งคู่ผมเพาะได้7 คอกนะครับ
เจ็ดข้อกี่ตัวครับ
โอ้โห
คอกหนึ่งก็มีเฉลี่ย4บ้าง3บ้างนะครับ
ค่ะ
เซสามอ่ะ
ก็เราคูณดูถ้าเราเพาะจริงๆหนึ่งคนนะฮะหนึ่งคนอยากเลี้ยงนกมาเพาะกันหนึ่งคู่เนี่ย
3 7 21 ต่อหนึ่งคู่ ได้ 20ตัว
อืม
7 7 3เฉลี่ยว่าตายบ้างอะไรบ้ก็เหลือคอกละ3ตัว
อ้าวเฉลี่ย
อื
3 7
อืม
ม
21 21ตัวคุณเลี้ยงคนเดียวไหวไหม
อืม ไม่ไหว
อืมไม่ไหวแน่นอน
พอเลี้ยงไม่ไหวไงก็แบ่งให้เพื่อนที่อยากจะเพาะ
ตอนนี้ก็เลยปั่นให้
ใช
ปันให้เพื่อนๆ
เพื่อนๆ
่
ไป
ที่คนคือตอนนี้เขาจะมีชมรมของเขาที่
ค่ะ
ชมรมชื่ออะไร
ชมรมพ่องหิงดนแต่ตอนนี้เรามีโครงการนะโครงการสหกรณ์รักบิลา
ค่ะ อ๋อ
นี่สหกรณ์เป็นสหกรณ์
ครับ ครับผม
เป็นสหกรณ์เลย
ก็จริงๆไม่ได้เป็นสหกรณ์เต็มรูปแบบหรอกฮะแต่เป็น
เออ
ค่ะ
สหกรณ์ที่คือเราเริ่มจากแนวคิดว่าเดิมอะผมเพาะนกได้แล้วผม
อืม
ให้เพื่อนไป
ค่ะ
ให้ไปหายบ้างอะไรบ้างไม่มีผลผลิตตาม
ใช
อืมอืมอ่
มา
ใช่
ก็เลย
ืม
เอาเรารวมเป็นสหกรณ์ดีกว่าไหมมาจับมือกันดีกว่าคุณตอนนี้คือนกกางเขนดงที่อุปสรรคการเพาะอย่างหนึ่งคือไม่มีตัวเมีย
เริ่ม
อืม
ตัวเมียหายากมาก
ค่ะ
เพราะตัวเมียนกป่าเนี่ยเรามาเพาะเนี่ย โอกาสที่จะให้ลูกน้อย
ผลผลิตน้อย ใช่ไหมอืม
เพราะเขาจะมัวแต่ดิ้นกลัวหวาดระแวงสัญชาต
อ่าอ่า
เขาไม่คุ้นเคยกับคนกับ
ใช่สัญชาตญาณป่าเยอะ
อ่าอ่า
สภาพแวดล้อมใหม่
ใช่ใช่
อืม
พอเราได้ลูกเพาะแล้วเนี่ยลูกเพาะตัวเมียเนี่ย
อืม
ถ้าเพื่อนเอาไปเพาะเนี่ยทุกคนจะประสบความสำเร็จหลายๆคนที่เอานกผมไปเพาะนะฮะ
อื ม
ปีแรกก็เริ่มได้ลูกนกมาเล่นกันแล้วไม่ต้องรอถึงหลายๆปี
อื ม
อืม
เหมือนผมเนี่ยผมบีดมาประมาณ
ค่ะ
5-6 ชั้นแล้วฮะ
ค่ะ
คือเราจับข้อดีของนกแต่ละถิ่นมาลักษณะเด่นของนกแต่ละตัวมาบีดเข้าไปผสมเข้าไป
ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
นี่ไปเรื่องเป็นราว
มี generation ที่ห้าแล้ว
ใช่แล้ว
ครับผม
ได้ลูกออกมาแล้วจาก
โอ้
ห้าเขาเรียกห้าชั่วห้า
ห้าช่วง
ห้า
ชั่วอายุ
สายพันธุ์นะ
ห้าชั่วอายุ
ไม่ห้าช่วงสายพันธุ์ก็คือเราเอาลูกของที่เพาะชั้น
อ๋อ
พ่อ
ที่หนึ่ง
พ่อลูก
อืม
หลานเหลนโหลน
เหลนโหลนแล้ว
5 generation
ใช
ใช่ใช่
่
แล้วก็คัดเอาตัวที่ดีมา
ใช่ครับ
ผสมกัน
เอาที่ลักษณะดีลักษณะเด่นตามที่เราว่าสังเกตว่าตามประสบการณ์ที่เราเลี้ยงนกมา20 กว่าปีนกลักษณะเด่นที่ ต้องบอกนกกางเขนดงเนี่ย
อ้าวพูดไปเลยกางเขนดงที่เสเด่น
อ่ายังไงเอ่ย
มันจะมีลักษณะเป็นนกร้องนกร้อง
นกกระ
นกร้องเพราะร้องยาวร้องดีร้องทน
นกพวก
อ่า
ร้องนาน
นี้จะเป็นนก
ร้องดีลีลาเด่น
สไตล์
ดีลาเด่น
มันจะมีหลายประเภทคุณที่มีนก
โดน
อ๋อ
ลำโต
ลำโต
ลำโตนี่คือยังไงคะ
ลำโตคือ
เสียงใหญ่
อ๋อเสียงใหญ่
เสียงดังเสียงใหญ่
เหมือนชารัตร้องว่าต้องร้อง
โอเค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 
ใช่
ประมาณนั้นใช่เปล่า
แล้วก็มีเพลงร้องที่ค่อนข้างจะดังจะเพราะมีเมโลดี้ชัดเจนนกสไตล์พวกนี้จะเป็นนกนั่งร้อง
อืม
นั่งร้องคือจะไม่ค่อยขยับตัวคือเขาเน้นเพื่อจะเปล่งเสียงไม้ชัด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีท่วงทำนองที่ไพเราะ
ค่ะ
แต่นกอีกประเภทนึงคือมันนกลีลา
ลีลานี่คือยังไงคะมีท่าบินที่
ลีลาคือใช
yes
่
อ๋อ
ต้องมีแบบมีขยับตัว
จริงหรือเปล่าอุ้ยตายละ
ใช่มีขยับตัวมีขยม
เป็นร็อกเป็นร็อก
เป็น rock and
มี
เป็นร็อก
roll
กระดกหางมีคือมันจะสวยงามอีกแบบ
and roll
อื
นึงฮะเพราะตอนนี้ในต่างชาติอะไรเขาก็นิยมนกสไตล์นี้กันเยอะฮะเป็นนกลีลาที่กระดก
ม อืม
เดี๋ยวต้องบอกกันตอนนี้นะ
ค่ะ
มีทั้งมาเลเซีย
ว้าว
อินโดนีเซีย
อืม
ใช่ฮะ
ที่ไหนอีก
สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับเวียดนาม
สิงคโปร์เวียดนาม
ครับผม
Southeast Asia นี่คือ
อาเซียนทั้งหมดตอนนี้เป็นอะไรซึ่งค่อนข้างจะฮิตฮอตพอ
อาเซียนกัน
ฮิตมากกับนก
สมควร
ใช่
ชนิดนี้
เอ้า
ใช่
เลย
แล้วยังไงแล้วเลือกได้เสร็จเนี่ยมันจะมีนกมีสองอย่างคือนกนั่งร้องกับเต้นร้องมีเต้นมีลีลา
กับนกที่แบบมีลีลา
ใช่ใช่
เต้น
อ่า
ใช่ใช่
แล้วที่เขาฮิตคือพวกไหน
ตอนนี้
จริงๆในต่างประเทศเนี่ยเขาจะชอบนกสไตล์ที่ร้องปากเบาร้องด้วยขยันร้องแล้วก็ลีลา
มีลีลาด้วย
ครับผมเพราะว่าในคะแนนการแข่งขันเนี่ย
มีการแข่งขันด้วยเหรอครับ
ในต่างประเทศนะฮะ
อุ้ยไม่ใช่เฉพาะหัวจุกนะกางเขนดงก็มี
เมืองไทยก็เริ่มมีเริ่มแล้วครับเริ่มมีการแข่งขันแล้ว
ในต่างประเทศถ้าเราไปดูตารางการให้คะแนนของเขาเนี่ยเขาจะมี
อืม
ช่องลีลา
ช่องน้ำเสียงช่องลีลาช่องสำนวนการร้องความ
ช่องน้ำเสียง
ร้องมาหยุดร้องทน
หลากหลายของเพลง
ครับผม
แล้วก็ลักษณะของนกลักษณะรูปร่างทางกายภาพคือ
อืม
ขนสวยไหมหางยาวไหมอะไรเงี้ยครับผม
อย่างนี้ต้องฝึกไหมคะหรือว่าเขาเป็นตามธรรมชาติของเขาเองแต่ละตัว
ต้องบอกว่ามันอยู่ที่พันธุกรรมของนกแต่ละ
อ๋
การคั
ชนิด
อโอ
ครับผม
ดพันธุ์
้
ครับ
อย่างคุณภูเนี่ยเขาก็คัดพันธุ์จนนกเขาตัวใหญ่หางยาว
น่าสนใจ
ผล
นี่เราพูดถึงเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปช่วงหลังดีกว่า
ใช่ ได
ช่วงห้ลังจะมาพูดถึงการเพาะพันธุ์ทำยังไง
อืม
มันกินอะไร
ใช่
มันเติบโตยังไงเลี้ยงดูยังไงให้มันมีความสุขและมันร้องให้เราฟังตลอด
ดีค่ะอยากจะไปเจาะลึกมากๆว่านกกางเขนดงมันมีวิธียังไงบ้างเผื่อจะได้นำไปเลี้ยงบ้าง
ทั้งปี นะ
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงคุยเฟื่องเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ต้องขอหมดเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าเราจะมาคุยกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่และเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ากับช่วงออกนอกบ้านไปส่องสัตว์ครับ